อาจารย์ขามีข่าวค่ะ ที่เขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะออกขายพันธบัตรสกุลเงินต่างประเทศ อันนี้ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่า
ฮะ
ถ้าหากว่าจริงมันจะมีผลกระทบต่อประชาชนไหมคะ
ไม่มีอะไร ถ้าจำคือต้องแยกก่อนนะรัฐบาลมีการกู้เงินต่างประเทศไหมมีครับ
ค่ะ
ถ้าผมจำได้ตอนโควิดเรากู้ธนาคารพัฒนาเอเชีย ADB รู้สึกจะพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐประมาณ 30,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
อันที่สอง ถ้ารัฐบาลจะไปออกพันธบัตรในต่างประเทศ ไปเสนอขายในตลาดเงิน มันก็แล้วแต่ว่าถ้าไปออกที่ไหนถ้าไปออกสกุลดอลลาร์ เขาก็เรียกว่า Yankee bond เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
ถ้าไปออกเป็นสกุลเงินเยนก็เรียกว่า samurai bond
ทำไมเคยได้ยินอีก
ถ้าไปออกเป็นสกุลเงินเหรียญฮ่องกง
ค่ะ
ดอลลาร์ฮ่องกงเขาเรียกว่า dragon bond
ขอบคุณที่ทำให้ได้ยิน
แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ายูโรนี่มันจะออกเป็นพันธบัตรอะไร คำถามก็คือว่า ถ้ารัฐบาลเขาจะไปออกเขาต้องอธิบายว่าเขาจะไปออกเพื่อการอันใด
ค่ะ
นะการกู้เงินต่างประเทศไม่ได้เป็นเรื่องเสียหาย
อืม
นะถ้าในระยะยาวคุ้มที่จะเอามาใช้ประโยชน์แต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าผมเป็นรัฐบาลตอนนี้ถ้าอัตราดอกเบี้ยในตลาดการเงินสหรัฐเนี่ยร้อยละ 5อย่างเงี้ย ผมจะไปกู้ทำไมมันแพงอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหม มันไม่สมเหตุสมผล
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไปกู้ซามูไรบอลดอกเบี้ยต่ำค่าเงินเยนมันแข็งขึ้นมามันจ่ายเงินมีเรื่อง FX loss นะแต่ของสหรัฐอเมริกาสมมุติว่าเราไปกู้แล้วต่อไปค่าเงินดอลลาร์มันอ่อน
ค่ะ
เงินบาทแข็ง แล้วก็ดอกเบี้ยลงเงี้ย ดอกเบี้ยลงเราจะไปกู้ตอนดอกเบี้ยแพงทำไม
ค่ะ
ผมไม่ทราบว่าเบื้องหลังถ้าเกิดเป็นจริงเคยได้ยินว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกจะไปกู้เงินต่างรัฐเพื่อที่จะเป็น reference ดอก reference เรื่องของเรตติ้งประเทศไทยเรตติ้ง B3 ตัวบวกอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราไม่ได้กู้มา 20 ปีแล้วไม่ได้ออกพันธบัตรนะไม่ใช่ว่าเราไม่กู้เรากู้แต่เราไม่ได้ออกพันธบัตร
อืม ค่ะ
คนที่ไปกู้จริงๆตอนนี้ไปอยู่แล้วธนาคารพาณิชย์ก็ไปกู้บริษัทขนาดใหญ่ก็มีเงินกู้เงินตราต่างประเทศอยู่ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นตัวรัฐบาลก็ต้องถามว่าเขาจะไปซื้อเป็นออกพันธบัตรรัฐบาลไทยกระทรวงการคลังจะไปขอกู้เป็นเงินตราต่างประเทศเอาว่าสหรัฐและอเมริกากันแล้วกัน
ค่ะ
ดอกเบี้ยอย่างนี้ 5% จะไปหรือไม่ไปหรอก
ค่ะ
อันที่สอง การที่เราจะกู้ไม่กู้เนี่ยมันต้องดูว่าโปรไฟล์ ของหนี้รัฐบาลที่เรียกว่าหนี้สาธารณะเนี่ย ตอนนี้มันเป็นเงินตราต่างประเทศเท่าไหร่ เทียบกับเงินกู้ทั้งหมด
อืม
ร้อยละ 1.86 ครับ
ค่ะ
ส่วนร้อยละ 98.3.2 เนี่ยเป็นเงินสกุลบาทครับ
ค่ะ
เรามีเพดานว่าถ้าเป็นหนี้เงินตราต่างประเทศต้องไม่เกินร้อยละ 10 ของหนี้สาธารณะ
ค่ะ ซึ่งของเรายังไม่ถึง 2
ถึงตอนนี้เราร้อยละ 1.8 ปะโถเฮ้ยโถ
แต่ข่าวนี้เราได้ยินมาสักพักแล้วก็เงียบหายไปนะคะอาจารย์นะ
มันก็มีคนพูดนู่นพูดนี่ผมมาให้ข้อเท็จจริงอย่างนี้ก็แล้วกันอะ
โอเค
ถ้ามันมีปัญหาจริงๆเนี่ยสำนักบริหารหนี้คุณมาอธิบายไม่ใช่ผม
ค่ะ